นี่คือ อันนี้คือบักสมมีใบไหมคะบอกว่าจังสี่
<laughs>
สมอัตตะปือ
ถ้าเบิ่งมันสิมีเม็ดบ่ข้างใน
บ่บ่
บ่มีเม็ดบ่เอาบักสมบ่มีเม็ดบ่
บ่มีเม็ดเพราะว่ากลืนลงคอ
<laughs>
บ่มีเม็ด
เอาลองกินเบิ่ง เป็นยังไงเนี่ย
มันหวาน มันคือมีความเย็นๆหน่อยๆขายหยังแน่บักไม้หยัง้แน่เอาบักสมก็ได้เอาบักสม
ใส่ไปเบิ่งบักไม้ก่อนโอ 40,000
เอาบักสมใน10,000
<laughs>
ซื้อ10,000
เอิ้นบักสมหยังนี่
มีใบ
บักสมมีใบ
บักสมมีใบโอเค
โอเค โอเค
บักสมมีใบอันนี้ก็คือสิบักสมบ่มีใบแล้วเนาะ อันนี้บักสมมีใบอันนี้บักสมบ่มีใบค่ะ นี่นะ ถือความเจ้าข่อยบ่เถียงดอกบักสมมีใบ
<laughs>
อันนี้องุ่นบ่มีใบ
เออ
อันนี้บักม่วงมีใบค่ะบักม่วงมีใบ
<laughs>
อันทั้งพวกกับบักม่วงบ่มีใบ
สิเติมให้อ่ะคุณ
โอ้ขอบใจขอบใจ
โอ้ยสิแถมให้คนงาม
มันก็ไทย
โอ้แถมบักท่านแถมบักท่าน
ขอบใจใจดีเนาะโอ้
<laughs>
ย40,000บ่
40
40 โอเคครบ
ครบแล้ว
ถ้ามาให้ข้อยก็เอา
โอ้ยขอก็เอาโอ้
<laughs>
ยใจดี
นี่นะครับของกินเยอะมากนี่แค่ตลาดเดียวด้วยนี่
อันนี้เราซื้อส้มมีใบนะคะ บักส้มมีใบค่ะกับ
<laughs> มีใบ กับบักท่านบ่มีใบ
บักท่านบ่มีใบส่วนผู้ใดอยากกินบักสมบ่มีใบก็มีนะคะมีทั้งบักสมมีใบและกับบักสมบ่มีใบค่ะ
<laughs>
โอ้บักสมพันไหมเนาะบักสมมีใบ
โอเค <laughs> อ๋อสมอัตตปือเลยบ่
สมนี่เลยบ่
อ๋อ
โอ้ซิมเบิงสัตว์ปลูกเองบ่
อ๋อปลูกเองบ่
ซิมเบิงบักสมมีใบหรือว่าบักสมอัตตะปือเขาเอิ้นบักสมมีใบบ่
มีธงใหญ่
โอ้
อ๋อ
ขอบใจ
บักฮุงกับจนเละเบิดแล้ว
เทือข่อยสีหอดเฮือนทั้งบักแตงปลา กระเดากระซื้อไว้ก่อนว่าท่านได้มีหมองกินซิมบักสมมีใบไหมค่ะก็
<laughs> เอายกขึ้นมาเลย
ซิมอยู่ร้านเลยล่ะนี่แหละ
<laughs>
นี่คืออันนี้คือบักสมมีใบไหมค่ะบอกว่าจังสี่สมอัตตะปือ
แม่น้อง
สมอัตตปือ
ปลูกเองเลยแมันบอ
บ่โอ
ซิม้เบิงสดบ่สดก็มีใบมาให้พร้อมค่ะทุกคน
<laughs>
ทั้งโสดทั้งโสด
อ๋อ
โอ้ ทั้งสดทั้งโสดเลยบ่
ใบเด้มันยังโสด
อ๋อ
อ๋อ มันสดมันมีใบ <laughs> โอ้เข้าใจคืนเนาะแม่ค่ะเนาะโอ้ย
เออ ถ้าเบิ่งมันสิมีเม็ดบ่ข้างใน
บ่บ่
บ่มีเม็ดบ่เอาบักสมบ่มีเม็ดบ่
บ่มีเม็ดเพราะว่ากลืนลงคอ
<laughs>
บ่มีเม็ด
เอาลองกินเบิ่ง เป็นยังไงเนี่ย
มันหวานมันคือมีความเย็นๆหน่อยๆเพราะว่าจะเจ้าแช่เย็นไหมแช่เย็นบ่
<laughs>
บ่
มันคือเย็นลุง
อ๋อ
มันมาใหม่เด้
บ่
มันมาใหม่เลยบ่สมพอมันมีความเย็นแซ่บ
แซ่บเหรอ
เออ
โลหนึ่ง
<laughs>
อันโลนึงมาท่านเบิดอยู่
สมอัตตปือ
แซ่บ ซิมึงเดี๋ยวบาพัวไปได้กิน
อืม
สมอัตตะปือแซ่บ อย่าไปเอิญสมอัตตะปือเพิ่นเอิญสมมีใบตัวมาซื้อกับแม่ค่ะเพิ่นบ่ฮู้ได้ว่าสมอัตตะปือ
<laughs>
บอกเพิ่นว่าซื้อบักสมมีใบนะคะถ้ามาร้านนี้เด้อ บอกว่าบักสมมีใบ ถ้าบอกว่าซื้อบักสมแน่ก็สิได้บักสมจังซี่ ต้องซื้อบอกว่าบักสมมีใบกะสิได้บักสมจังซี่ค่ะ สดบ่สดก็มีใบให้พร้อมค่ะ เออ มากคัก โอ้ย
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ ขอบใจหลายๆ
ขอบใจเด้อไปเอาปวดแขนแล้ว เอาสิเอาเก็บก่อน
ขอบใจซื้อไล่ได้
ขอบใจเด้อ
ไปร้านใดซื้อร้านนั้น
ขอบใจเด้อ
ขอบใจ
ขอบใจเด้อ